สวัสดีทุกคนนะครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีช โดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับการต่อสู้ด้วยเอเคนะว่าในตอนนี้เนี่ยเรื่องราวนั้นบานปลายแล้วก็ใหญ่กว่าเดิมมากเพราะว่าในตอนแรกที่มีแซเทิร์นกับคิซารุนั้นมาที่เอเคเนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่อยู่แล้วนะฮะแต่ว่าล่าสุดการที่ห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นจะมาที่เอเคกับทุกคนเนี่ยเรื่องราวพวกนี้ก็จะกลายเป็นปัญหาใหญ่และก็กลายเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากเพราะว่าในตอนนี้เวกพังเนี่ยเขานั้นกำลังจะบอกความลับบางอย่างให้โลกใบนี้ได้รับรู้ใช่ไหมฮะ มันก็เลยทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยร้อนใจแล้วก็ต้องเดินทางมาที่เอเคด้วยตัวเอง และนั่นก็จะทำให้เรื่องราวการต่อสู้ในภาคเอเคเนี่ยมันกลายเป็นเรื่องใหญ่และก็เป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจมากขึ้นเพราะว่าการต่อสู้ระหว่างห้าผู้เฒ่ากับฝ่ายลูฟี่ที่กำลังจะมีดอลลี่และก็โบกี้มาเสริมทัพเนี่ยการต่อสู้ในครั้งนี้น่าจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่เพียงแค่ว่าเนื้อหาในปัจจุบันพวกลูฟี่นั้นต้องการพาพวกบอนนี่และก็เวก้าพังหนีออกไปจากเกาะเอเคแล้วก็ไปเอลบาฟใช่ไหมฮะส่วนทางด้านห้าผู้เฒ่าเนี่ยต้องการฆ่าเวก้าพังแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นั่นซึ่งในตอนนี้เวก้าพังเนี่ยเขานั้นดูเหมือนจะตายแต่ว่าเนื้อเรื่องนั้นก็ยังไม่ได้มีการเปิดเผยออกมานะฮะ เพราะฉะนั้นก็ยังไม่แน่นะว่าเวก้าพังในตอนนี้เขานั้นตายแล้วจริงหรือเปล่าแต่ว่าเป้าหมายหลักของห้าผู้เฒ่าในตอนนี้เนี่ยนั่นคือการหยุดวิดีโอที่เวก้าพังออกอากาศเพราะฉะนั้นก็จะทำให้เหล่าห้าผู้เฒ่าพวกเขานั้นน่าจะมุ่งหน้าไปหยุดการออกอากาศพวกนี้โดยที่เหล่าห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นมีเวลาจำกัดนั่นคือ10 นาทีและนั่นก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าการที่ห้าผู้เฒ่าเนี่ยพวกเขานั้นดูร้อนรนขนาดนี้บวกกับเรื่องราวที่ว่าซัตเทิลเขานั้นมีความสามารถในการวาร์ปเนี่ยมันก็เลยทำให้น่าสนใจนะว่าท่านอิมมันจะมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่เขานั้นจะมาที่เอเคด้วยตัวเองนะฮะ เพราะว่าการที่ความลับของโลกใบนี้เนี่ยกำลังจะเปิดเผยออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากขณะที่ว่ามันมีโอกาสที่ท่านอิมเนี่ยจะปรากฏตัวออกมาแล้วก็โผล่มาที่เอเคด้วยตัวเองนะฮะ มันก็เลยน่าคิดนะว่าท่านอิมเนี่ยเขานั้นจะมาที่เอเคหรือเปล่า และถ้าเกิดว่าเขานั้นมาที่เอเคเนี่ยการต่อสู้ในภาคเอเคนั้นจะเป็นยังไงต่อไป เพราะว่าถ้าเกิดท่านอิมนั้นปรากฏตัวเนี่ยแน่นอนนะว่าในตอนนั้นก็ต้องมีคำสั่งให้เหล่าทหารเรือได้ออกไปจากเกาะให้หมดเพราะว่าในตอนนี้เหล่าทหารเรือเนี่ยมันก็ยังไม่มีใครที่รับรู้ถึงตัวตนของท่านอิมนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดท่านอิมจะมาที่เอเคอย่างน้อยก็ต้องมั่นใจนะว่าเหล่าทหารเรือที่นั่นเนี่ยจะไม่มีใครเห็นตัวท่านอิมที่ได้มีการปรากฏตัวออกมา แต่ว่าถ้าเกิดท่านอิมเขานั้นปรากฏตัวมาในร่างปีศาจเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันน่าสนใจไม่ใช่น้อยนะฮะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเขานั้นปรากฏตัวออกมาในร่างปีศาจมันก็แน่นอนนะว่าร่างนั้นก็คงจะไม่มีใครรู้นะว่าคนคนนั้นเป็นใคร และที่สำคัญที่สุดอาจารย์โอดาเนี่ยก็ยังสามารถปิดบังหน้าตาที่แท้จริงของท่านอิมได้ด้วยนะฮะ เพราะว่าต่อให้ตอนนี้ห้าผู้เฒ่านั้นปรากฏตัวมาที่เอเคเนี่ยแต่ว่าที่เอเคเนี่ยก็จะมีลูฟี่และก็คนยักษ์ที่อยู่ต่อหน้าพวกเขาในตอนนั้นแถมเอเคมันก็ยังมี barrier ที่คอยป้องกันพวกมันเอาไว้อีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดภายใน10 นาทีเนี่ยห้าผู้เฒ่านั้นไม่สามารถหยุดการออกอากาศได้นะฮะมันก็ไม่แน่นะว่าในตอนนั้นท่านอิมเขานั้นอาจจะมาด้วยตัวเองเพื่อจัดการเรื่องราวทุกอย่างก็เป็นได้ และนั่นก็เลยกลายเป็นเรื่องราวที่ว่าท่านอิมเนี่ยถ้าเกิดว่าเขานั้นมาที่เอเคสในตอนนั้นมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวที่มันใหญ่มากเพราะว่านั่นก็จะเป็นการที่ลูฟี่ที่เขานั้นมีความสามารถของเทพนิกะและเขานั้นก็เป็นจอบอที่กลับมาเนี่ยในตอนนั้นลูฟี่และก็ท่านอิมเนี่ยก็จะได้เจอกันครั้งแรกนะฮะซึ่งมันก็จะน่าสนใจนะว่าในตอนนั้นท่านอิมเนี่ยเขานั้นจะพูดอะไรกับลูฟี่แล้วทำอะไรหรือเปล่าแต่ว่าก็ไม่แน่นะว่าถ้าเกิดท่านอิมนั้นมาจริงเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องราวที่ท่านอิมเขานั้นเจอกับลูฟี่แล้วก็มุ่งหน้าทำลายนะฮะการออกอากาศของเวก้าพังในปัจจุบัน และในตอนนั้นก็อาจจะเป็นแค่การปูเรื่องราวที่ลูฟี่และก็ท่านอิมเนี่ยเจอกันแค่ช่วงเวลานั้นแล้วก็แยกจากกันก็เป็นได้ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะว่าในตอนนี้เนี่ยลูฟี่นั้นมีหน้าที่ในการพาบอนนี่และก็เวก้าพังนั้นหนีเท่านั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดการต่อสู้ในภาคเอเคสเนี่ยมันจบการต่อสู้ลงโดยที่ไม่รู้ผลแพ้ชนะเนี่ยเรื่องราวในตอนนั้นก็จะดูไม่ได้แปลกอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งเรื่องราวที่มันน่าสนใจนะฮะนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าท่านอิมเนี่ยเขาน่าอาจจะไม่ได้มาด้วยตัวเองแต่ว่าเขาก็อาจจะส่งบางอย่างมาที่เอเคสเพื่อหยุดการออกอากาศของเวก้าพังแล้วก็ทำลายล้างทุกอย่างของเกาะเอเคไปก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าอย่าลืมนะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีเรื่องราวที่ฮาผู้เฒ่าและก็ท่านอิมพวกเขานั้นมีอาวุธทำลายล้างชิ้นหนึ่งที่มันเนี่ยสามารถลบเกาะหนึ่งเกาะให้มันหายไปได้ในพริบตาและนั่นก็เลยไม่แน่นะว่าท่านอิมเนี่ยเขาน่าจะส่งอาวุธชิ้นนั้นมาที่เอเคเพื่อทำลายทุกอย่างนั้นทิ้งไปเลยก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปนะภารกิจเนี่ยคือการจัดการเวก้าพังแล้วก็ทุกคนที่อยู่ที่นั่นพวกเขาเนี่ยก็เลยใช้บัตเตอร์คอในการทำลายทุกอย่างทิ้งเพราะฉะนั้นถ้าเกิดบัตเตอร์คอนั้นไม่ได้ผลเนี่ยการใช้อาวุธในการลบเกาะชิ้นนั้นมันก็ดูจะเป็นเรื่องราวที่มันสมเหตุสมผลพอสมควรนะฮะ เพราะฉะนั้นก็เลยน่าสนใจนะว่าหลังจากนี้เนี่ยท่านอิมนั้นจะมาที่เอเคหรือเปล่าหรือว่าเขาจะส่งอาวุธทำลายล้างชิ้นนั้นมาทำลายเอเคเหมือนกับเรื่องราวก่อนหน้านี้หรือเปล่าโดยที่เรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นและก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคเลยนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยกันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ